การชุมนุมเมื่อวานนี้ของกลุ่มที่เรียกตัวเองว่านักเรียนเลวที่เป็นการรวมตัวของนักเรียนเกือบ ห้าสิบ โรงเรียน มีการยื่นข้อเรียกร้อง สาม ข้อกับ หนึ่ง เงื่อนไขนะคะ แต่ว่าบรรยากาศที่เป็นหนึ่งในไฮไลท์นั่นก็คือการถามตอบระหว่างรัฐมนตรีศึกษาธิการกับตัวแทนกลุ่มนักเรียน คุณ Phattraporn Tanngam ประมวลบรรยากาศตลอดทั้งวันมาให้ชมกันค่ะ
เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเช้าเมื่อวานนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแถลงข่าวกับสื่อมวลชน อธิบายแผนการเดินหน้าปฏิรูปการศึกษานานกว่า ห้าสิบ นาที ก่อนการชุมนุมของกลุ่มนักเรียนจะเริ่มต้นในอีก ห้า ชั่วโมงถัดไปหลังจากการแถลง หนึ่งในเงื่อนไขที่กลุ่มนักเรียนเสนอ คือถ้ารัฐมนตรีทำไม่ได้ให้ลาออก และนี่เป็นคำตอบที่เกิดขึ้น
ในส่วนเงื่อนไขที่บอกว่าถ้าทำไม่ได้แล้วท่านรัฐมนตรีอาจจะต้องพิจารณาตัวเองออกจากตำแหน่งหรือว่าต้องพิจารณาอะไรอย่างนี้ตรงตรงนี้มองยังไงบ้างครับ
ผมว่าอันนั้นแหละครับคือการคุกคามครับ
ช่วง สิบห้า นาฬิกาการชุมนุมของกลุ่มนักเรียนเริ่มต้นเป็นทางการ ใช้พื้นที่หน้ากระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้ชื่อกลุ่มนักเรียนเลว กิจกรรมผ่านไป สอง ชั่วโมง ท่ามกลางการผลัดเปลี่ยนกันปราศัยของนักเรียนกลุ่มต่างๆ ทั้งจากในกรุงเทพและต่างจังหวัด โดยยังคงเน้นประเด็น สาม ข้อเรียกร้องหลักที่หวังให้กระทรวงศึกษาธิการแก้ปัญหา ทั้งการหยุดคุกคามนักเรียน การแก้ปัญหาระเบียบที่ล้าหลัง และการปฏิรูปการศึกษาท่ามกลางกระแสว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการอาจไม่ขึ้นเวทีพบกลุ่มนักเรียน เพราะเลยกำหนดเวลานัดพบไปแล้ว แต่ช่วงเวลาไล่เลี่ยกันภายในรั้วกระทรวงศึกษาธิการขณะนั้นกำลังมีการเจรจาระหว่างตัวแทนนักเรียนกับรัฐมนตรีเพื่อขอความชัดเจนในประเด็นที่ต้องการให้รัฐมนตรีขึ้นเวที
อยู่บนเวทีด้วยกันครับสองคน
อ่าโอเค
คืออยู่
ครับ
คืออยู่บนเวทีทำเป็นเวทีดีเบตเลยฮะก็คือเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเลย
ครับ
มีคำถามอะไรก็คุยกันบนเวที
ครับครับแต่ผมอยากให้เป็นแลกเปลี่ยนเพราะต้องเข้าใจนะดีเบตมันคือการโต้วาทีโต้วาทีคือข้างหนึ่งเห็นข้างหนึ่งข้างหนึ่งเห็นอีกอย่างหนึ่งอันนั้นมันก็คืออะไรอ่ะเอ่อชวนให้มีความแตกแยก
อ่า ครับ
ครับเรื่องปฏิรูปการศึกษาผมคิดว่าวันนี้ที่ฟังมันก็เรื่องของปฏิรูปการศึกษา
ก็ก็คือก็คือจะเป็นจะเป็นเวทีสองคนครับครับรัฐมนตรีกับกับน้องสาวคนหนึ่ง
ครับ
ครับผมได้งั้นเดี๋ยวผมไปประสาน
แล้วนั่งบนเก้าอี้หรือยืนหรืออะไรไง
อ๋อมีเก้าอี้ให้นั่งนะฮะรู้สึกนะ
โอเคครับเราไปเคลียร์ก่อนนะว่าจะ
ก็คือ
ได้ได้
อย่างนี้ป่ะถ้าเป็นอย่างนี้ก็โอเคนะไม่
หลังเจรจากัน สิบห้า นาที ในที่สุดนายณัฐพลตัดสินใจขึ้นเวทีช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที ท่ามกลางเสียงบรรยากาศจากกลุ่มนักเรียนที่เข้าร่วมชุมนุม ตัวแทนฝั่งนักเรียนที่ขึ้นเวทีร่วมกับนายณัฐพล คือนายลบนภัสหวังไพศิษฐ์นักเรียนชั้นม
คุกคามนักเรียน แล้วก็กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยก็ปกป้อง
หก และมีนายจักริดโยมพยอมหรือครูทอมเป็นผู้ดำเนินรายการ รัฐมนตรีอยู่บนเวทีประมาณ ห้าสิบ นาที และนี่เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งของการตอบคำถามระหว่างกัน
แต่ทำไมการคุกคามนักเรียน กระทรวงศึกษาธิการถึงเลือกใช้วิธีรับเรื่องร้องเรียนจากนักเรียน มากกว่าที่จะส่งตัวแทนจากกระทรวงไปประเมินโรงเรียนว่าโรงเรียนนี้ยังมีการคุกคามนักเรียนอยู่หรือไม่
เรื่องคุกคาม ขออนุญาตยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
อยู่ๆเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับน้องพูดถึงคุกคามอยู่ๆมันจะหายไปเลยเนี่ยครับมันเป็นไปไม่ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวครับใจเย็นๆครับใจเย็นครับ เดี๋ยวทุกท่านใจเย็นๆครับ
ผมขอ ผมขอยกตัวอย่างครับ เรื่องคุกคาม เรื่องคุกคามหรือการล่วงละเมิดทางเพศในโรงเรียนเนี่ย มีกันมาอยู่หลายสิบปีถูกไหมครับ ถูกไหมครับ ครู คุณครูที่คุกคามไม่เคยโดนไล่ออก ถูกไหมครับ หกเดือนที่ผ่านมาครับรวมถึงเมื่อวานรวมแล้วสิบห้ารายครับ น้องเขาถามครับน้องคนนี้เขาเขียน Are you proud ผมไม่ proud ครับผมไม่ได้ภูมิใจในสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ถึงมาแก้ปัญหาครับถึงมานั่งพูดคุยกันว่าวันนี้ปัญหาทั้งหมดเนี่ย เรารับฟังความคิดเห็น หลายหลายเรื่องผมบอกแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปัญหาที่ผมรับฟัง และวันนี้ที่มาน้องๆมาฟังน้องๆเนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่องการศึกษา ฉะนั้นเป็นเรื่องที่เราต้องแก้ครับและเราต้องร่วมกันแก้ นะครับใช่ท่านบอกว่าผมแก้ก็ได้แต่ถ้าเผื่อผมไม่รับทราบข้อมูลทั้งหมด ผมก็แก้ไม่ได้ครับ
อันนี้ผมขออนุญาตถามครับว่าอย่างกรณีที่ครูลงโทษนักเรียนซึ่งลงโทษด้วยวิธีที่ขัดกับระเบียบการลงโทษนักเรียนนักศึกษาเนี่ยนะครับ ทางกระทรวงศึกษามีวิธีในการจัดการป้องกันแก้ไขปัญหานี้อย่างไรบ้างครับ
ก็ผิดทางวินัยครับ
ครับ
ก็ดำเนินการแน่นอนครับ
อ่าก็รวมไปถึงการที่ครู คุกคามแล้วก็ห้ามนักเรียนนักศึกษาเนี่ยแสดงออกทางการเมืองด้วยใช่ไหมฮะ
ห้ามแบบไหนครับห้ามคุกคามคือพูดบอกว่าห้ามหรือว่า ทำร้ายนักเรียนเราห้ามครับ
แค่ห้ามนักเรียนติดโบขาวอ่ะผมถามกันแค่ครูห้ามนักเรียนติดโบขาวผิดไหมครับ
ไม่ผิดครับอยากติดก็ติดวันนี้ก็ติดกันเต็มครับ
อ่า ในมุมมองของท่านคิดว่ามันจะส่งผลดีหรือส่งผลเสียยังไงนะครับถ้านักเรียนใส่ชุดอะไรก็ได้ไปโรงเรียนส่วนถ้าใครอยากใส่ยูนิฟอร์มก็ใส่ไปครับไม่ห้าม
ความเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยผมคิดว่าถ้าหากเราไม่ใส่ชุดนักเรียนแล้วเนี่ยสำหรับเด็กจนถึงม หกเนี่ย มันมีปัญหาในเรื่องของความปลอดภัยเป็นเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองเนี่ยเรื่องของ เดี๋ยวท่านท่านฟังก่อนนะครับน้องน้องฟังก่อนครับความปลอดภัยเพราะว่าเราสามารถแยกแยะได้ว่าวันนี้เด็กกลุ่มนี้นะครับออกมาจากนอกโรงเรียนทำกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับ เรื่องที่สองคือเรื่องของความเหลื่อมล้ำ ที่เราต้องยอมรับครับว่าถ้าหากเราเปิดช่องให้มีการแต่งตัวตาม ธรรมชาติ ฟังดูเบื้องต้นก็เหมือนจะดูดีเออทุกคนก็ใช้เอาเสื้อผ้าจากบ้านเนี่ยมาใส่แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่หรอกครับจริงๆเราก็ต้องมานั่งดูว่าเฮ้ยวันนี้เราแต่งตัวดีหรือไม่เราไปดูกับเพื่อนเพื่อนแต่งเป็นยังไงแล้วก็ต้องมีการแข่งขันกัน ความเหลื่อมล้ำก็อาจจะมากขึ้น ส่วนน้องจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ก็ระดมความคิดมาครับ
ยังมีอีกหลายคำถามคำตอบจนไปถึงช่วงสุดท้ายก่อนลงเวที ทางกลุ่มนักเรียนได้มอบหนังสือเรียน แปด กลุ่มสาระ ไม้เรียว กระเช้านกหวีด สี่สิบสี่ ตัว และขนมปูไทยเป็นของที่ระลึกให้นายณัฐพล ขณะที่การชุมนุมหลังจากนั้น กลุ่มนักเรียนร่วมกันเปิดไฟมือถือเพื่อไว้อาลัยให้เพื่อนนักเรียนที่เสียชีวิตระหว่างการศึกษา ทั้งจากปัญหาความเครียดส่วนตัว ปัญหาครอบครัว และการถูกบูลลี่จนฆ่าตัวตาย จากนั้นกลุ่มนักเรียนได้ร่วมกันขึ้นเวทีอ่านแถลงการณ์และแสดงจุดยืนร่วมกันในการขับเคลื่อนประเด็นด้านการศึกษากันต่อไปหลังจากนี้ และยุติชุมนุมในช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาเศษ Phattraporn Tanngam ThaiPBS รายงาน